ขณะที่นักแสดงสาวเจ้าบทบาทน้ำผึ้งณัฐริกา ที่เคยประกาศขอเว้นวรรคจากงานในวงการบันเทิง เพื่อไปใช้ชีวิตชาวไร่ที่จังหวัดเชียงใหม่มาเกือบปี ล่าสุดเจ้าตัวก็เปิดใจว่าย้ายกลับไปอยู่กรุงเทพถาวรแล้วนะคะ เพราะอดคิดถึงเพื่อนๆและสังคมไม่ไหวค่ะ
ก็เออมันก็เหมือนเป็นความฝันของทุกคนป้าว่าแบบจะมีบ้านต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยมี อะไรของตัวเองแต่ว่าจริงๆนะพอไปอยู่นานๆเนี่ยมันเบื่อ <laughs> มันมีความสุขนะคะสามัญน่ะแต่แต่ตัวดิฉันเนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงนานเกินไป ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนกับมีชีวิตสองขั้วเวลาที่เราต้องมางานงานแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยเราก็เต็มที่กับงาน แต่เวลาที่เราไปแบบชนบทของเราเราก็ไม่ต้องหิ้วอะไรหรูหราอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ เซอร์เซอร์เต็มที่มันก็ชัดเจนดีง่าย
แม้จะหันกลับมารับงานบันเทิงเยอะขึ้น แต่สาวน้ำผึ้งก็บอกว่ายังไม่คิดทิ้งบ้านที่เชียงใหม่นะคะ และถ้ามีเวลาเธอก็จะพยายามขึ้นไปดูแลไร่ด้วยตัวเองค่ะ
ส่วนข่าวต่อไปนะครับจะพาไปเช็คหัวใจของพอสรันกันครับ